เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับเหมือนเดิมครับ มาทำกับข้าวมื้อเช้ากินกันนะฮะ วันนี้ตื่นมาเนี่ย อุ้ย ก็ต้องยอมรับว่ามัน ฟ้าขมุกขมัวนะฮะ ไม่สดใสเลยวันนี้ท้องฟ้าของเรา วันนี้เมนูที่นายแทนอยากจะชวนทุกคนทำกินก็คือ ไก่ครับผมมีไก่ นะครับ ก็คือไก่นี่เป็นชิ้นส่วนของน่องติดสะโพกกันนะครับเป็นไก่นอสอเนาะนอสอคือน่องสะโพกนะครับ พอดีผมได้ดูรายการของครัวคุณต๋อยนะครับ แล้วทีเนี้ย ก็มีร้านข้าวแกงป๋าทวีครับ เขาไปออกรายการ ทำไก่ อบเต้าเจี้ยวทีนี้เริ่มเลยนะครับวันนี้เราจะทำไก่อบเต้าเจี้ยวกันนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เต้าเจี้ยวนะฮะ ยะ อันดับแรกก็คือผัดเต้าเจี้ยวก่อนนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปวันนี้ไก่ที่ใช้ประมาณแค่3ชิ้นเนี่ยเราผมใช้เต้าเจี้ยวแค่ ประมาณ1ช้อนชานะ ผัดเต้าเจี้ยวแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ในปริมาณที่เต้าเจี้ยวกับน้ำตาลนี้คือพอๆกันนะครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ ผัดสองสิ่งให้หอมก่อนครับผม เต้าเจี้ยวเนี่ยจริงๆผมว่านะฮะ ก็ใส่ประมาณเขาบอกว่าใส่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้า เพิ่มอีกนิดก็ <laughs> หอมดี เอาละนะครับ พอผัดเสร็จแล้วก็เติมความหอมด้วยการ ใส่รากผักชีนะครับเติมน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะอบเขานะครับ ปริมาณที่พอดีในการท่วมไก่นะครับ แต่งสีนิดนึงด้วย ซีอิ๊วดำนะครับเอ้ยซีอิ๊วดำหวาน ครับ นิดนึง โอ้ สีเข้มเชียว แต่ทีนี้ก็ใส่ไก่ได้เลยครับ ไก่เนี่ยคือ ตัดข้อด้วยนะครับ เพราะว่าทำตาม เขาแบบเป๊ะๆเลย <laughs> นี่คือข้อไก่นะครับ แล้วทีนี้ก็เคี่ยวเขา <coughs> ประมาณ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นส่วนของน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือตามสูตรของเขาเลยนะของข้าวแกงป๋าทวีนะครับ ก็มีพริกนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกแดงแล้วก็พริกเหลือง แล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับ พริกน้ำจิ้มเนี่ยต้องยอมรับว่าทำ สูตรเดียวคล้ายๆกับ ไก่ต้มน้ำปลาเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำซุปของไก่ต้มน้ำปลานะครับ อันนี้ก็คือ กระเทียมศรีสะเกษ ที่เพื่อนมานำมาฝาก <laughs> โขลกสิครับรออะไร ฟ้องด้วยแหละ มีคนทำครกผมบิ่น ล้างภาษาอะไรเนี่ย ไม่ระวังเลย <laughs> ได้โอกาสละ <laughs> เล่นงานเขากลับ อุ้ย เขาไม่อยู่ <laughs> ดูสิฮะบินเลยเนี่ย เสียดายของ ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องมาบิ่นอย่างเนี้ย ครกบิ่นน่ะ ตายละ ล้างภาษาอะไรเนี่ย <laughs> ไม่อยู่ ไม่อยู่ <laughs> บ่นได้ ขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะครับ แล้วทีนี้พอเราตำจนแหลกได้ที่แล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ของมิตรผลนะครับ ปรุงรสตามความชอบนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแท้ของ หอยนางรม นี่นะฮะ ยี่ห้อนี้โอเคอยู่นะ อุ้ยกระชอก ใส่แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่ามันจะยังแห้งๆอยู่ และสิ่งที่ผมจะเติมก็คือ น้ำต้มสุกนะครับ เขาจะได้มีปริมาณที่ โดนใจเรา ไม่ใช่สิ ให้มันเร็วๆหน่อยอะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว นะครับ จัดไป1ลูก ระหว่างการทำนี่คือเราก็ปล่อยให้ไก่ ตุ๋นอะไรนะไก่อบเต้าเจี้ยวของเรา สุกไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับประมาณ 30-40 นาทีนะฮะ กว่าเนื้อไก่จะนุ่มของเรา หอมอ่ะ พอน้ำปลากับน้ำมะนาวเจอกันนี่ต้องยอมรับจริงๆครับ หอมมาก ขอชิมหน่อยนะชิมจากช้อนเลยนะครับจะ อย่าซีเรียสครับผมนะ ว้าว พอ ความหวานความเค็มความเผ็ดความเปรี้ยวเอาละทีนี้ไปรอไก่กันครับ เอาละฮะทีนี้ก็คือต่อไปก็คือขั้นตอนของการทำผัดคะน้านะครับที่ว่ากินกับไก่อบของเรา เริ่มง่ายๆก็คือ น้ำมันหมูครับพร้อมกับกากหมูของผม ทำง่ายๆครับบางคนจะไม่ผัดก็ได้นะจะเป็นการลวกก็ได้นะครับ แต่ผมตามรอยร้านป๋าทวีก็คือผัดดีกว่า นะครับ จะได้กินกับไก่อบเต้าเจี้ยวของเราอย่างมีความสุข พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ผักของเรา คะน้ากรอบๆ ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลา นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็มเกินนะครับ พอผัดจนสลบได้ที่แล้วก็โอเคเดี๋ยวรอไก่สุกนะครับผม เอาละครับ <coughs> นี่แหละครับพอเราเคี่ยวไปนะครับไก่อบเต้าเจี้ยวของเราสักประมาณ 40 นาทีนะครับพอเนื้อเขาล่นมาจากกระดูกอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับ <coughs> โอเคเขาก็สุกได้ที่แล้วทีนี้เราจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อเช้าวันนี้นะครับ ไก่น่องไก่อบเต้าเจี้ยวนะครับ ช่วงนี้เป็นเมนูที่รับประทานไก่กันบ่อยมากไก่ต้มน้ำปลาก็เพิ่งทำไป ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยครับเป็นน้ำจิ้ม ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคือกึ่งซีฟู้ดเอารสจัดตามที่เราชอบเลยนะครับ เคี่ยวประมาณ 40 นาทีนะฮะแล้วก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับสีจะเข้มดีฮะ จริงๆนะผมขอบอกนะว่าจริงๆอ่ะคล้ายๆกันกับการ ทำ ไก่ต้มน้ำปลา นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ข่าตะไคร้เท่านั้นเองข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ คือเมนูพวกนี้ครับมันจะวนๆกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ถ้าหากใครชอบ ก็ทำ <laughs> ไก่อบเต้าเจี้ยวนะครับ หรือว่าไก่นึ่งซีอิ๊วหรือว่าไก่ ต้มน้ำปลาไก่ต้มซีอิ๊วได้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากนะครับ เอาละงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอมีประโยชน์อะไรบ้างก็ กดแชร์กดติดตามนะครับ Subscribe เหมือนถ้ากดแชร์ให้คนอื่นได้รับทราบผมก็ว่ามันจะมีประโยชน์ร่วมกันนะครับ เอาว่าวันนี้นะครับนายแทนขอตัวนะครับผม สวัสดีครับ